สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมนะครับการเปิดราคาเช่นเคยนะครับ ID Line นะครับผมฝากไว้นิดนึงครับ 0989880053 นะครับท่านที่สนใจ ถ่ายคลิปนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับผม ไป channel ชัยมงคลนะครับจะตามไปหาท่านถึงหน้าคอกเลยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
วันนี้ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมคุณจิตครับ บ้านหนองแห้ว ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม วันนี้เปิดกี่แม่ครับวันนี้
เปิดสองแม่ครับ
ครับแม่นี้แม่หนึ่งใช่ไหม
ครับแม่นี่แม่หนึ่ง
ไปเราไปดูแม่นี้กัน แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่แสนครับ
ชื่อแม่แสนเนาะ
ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่แสนเนี่ย
138บวกลบครับ
138บวกลบนะครับ
ครับ
อยู่ในท้องมีไหม
เพิ่งผสมไป เมื่อวันที่5 กุมภา
อ๋อมีใบมีหลอดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ ผสมไปวันที่
5 มีนา5 กุมภา
5 กุมภานะครับนี่
ครับ
วันที่5 กุมภา65นะครับวันที่ผสมนะครับ
เดี๋ยวนะ
ชื่อแม่แสนนะครับชื่อแม่แสน
ฮะ
ผสม บิ๊กอุทัยนะครับนี่ ผสมบิ๊กอุทัย วันที่5 กุมภา65ก็ผ่านรอบไปแล้วประมาณ2 รอบได้เนาะ
สองรอบ
ติดแล้วครับติดแล้ว2 รอบนี่ยังนิ่งอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อติดแน่นอน แล้ว ส่วนสูงก็
38บวกลบครับ
บวกลบ38เนาะ
ครับ138บวกลบ แน่นอน
เขามีลูกติดนะครับเนี่ย
มีครับ
เป็นเพศอะไร
ตัวเมีย นู่นครับ
อ๋ออยู่ข้างบนนู่นเนาะ
นู่น
เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ลูกเป็น ลูกพ่อไหนครับ
ลูกพ่อคุ้มฝูงครับ
ลูกสาว อ๋อกี่เดือนแล้วครับลูกสาว
ก็ น่าจะ6-7 เดือนละ ยังกินนมอยู่เลย
อ๋อครับผม แม่แสนนี่ให้ลูกประมาณกี่ตัวครับเขาดูช่องเขานับยังไงครับ ประมา
น่าจะได้3 ตัวน่าจะตัวที่4ในท้องครับ
ณ4 ตัวในท้อง
ครับ
ผ่านรอบนะครับบิ๊กอุทัยนะครับ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่แสนกับลูกเนี่ย
เปิดไว้ 140,000
140,000นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
โอ้โห ตาแต้มนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ มีจุด7 จุดนะครับ ใต้คางนะครับมีอ่อง2 อ่องนะครับ แข้งขาดีเล็บดี มีถุงเท้าสีขาวนะครับหน้าอก หย่อน อ่างครับแม่นี้อ่างดี
เชื่อง
เชื่องไหม
เลี้ยงง่ายกินง่าย
เลี้ยงง่ายนะครับดูสินะ ดูท้ายก่อน จุงหน้าบนมาทางนี้ โอเค นี่ครับท้ายกว้างนะครับท้ายกว้าง
ลูกสาวมาแล้วลูกสาวมาแล้ว
อ๋อลูกสาวทางโน้น 140,000เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับ
ลูกสาวโตแล้วลูกสาวอายุเท่าไหร่นะ
น่าจะได้6 เดือน7 เดือนได้จะได้แล้วครับ
นี่ลูกสาวนะครับ เป็นลูกพ่อคุมฝูง
6 เดือนน่าจะได้ พ่อคุมฝูงครับ
มีขวัญอยู่ตรงขาหน้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ลูกตัวเมีย
แล้วก็ ลงมาตรงสะบักตรงนี้นะครับขวัญอยู่สองฝั่ง อันดีครับลูกสาวนี่ ตาแต้มชัดเจนดีจังเลย
ครับ
140,000นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมที่อยู่ไกลๆก็มีรถไปส่งได้อยู่เนาะ
มีครับ
ติดต่อรถให้ได้นะครับ
บริการถึงที่ครับ
มาอยู่นี่กี่ปีแล้วครับแม่แสนเนี่ย
แม่แสนน่าจะได้ปีแล้วครับ
อ๋อ มีลูกมาคลอดอยู่ที่นี่กี่ตัวไหม
ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ครับครับ
ตัวนี้คลอดอยู่นี่เนาะ
ครับผม
อ๋อแล้วก็ ผสม
ผสมบิ๊กไว้
ตัวนี้เป็นตัวนี้ติดท้องแม่มา
ครับ
แล้วก็มาคลอดที่นี่นะครับ
ครับ
140,000นะครับท่านผู้ชมครับแม่แสนสนใจก็โทรมา ต่อรองราคากันนะครับ ไปเราไปอีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นู้นก็สวยครับแม่นู้นน่ะ โอ้โหมีโอ้โหเจ้านี้ เจ้าไอ้อะไรนะคุณแผน
แผนครับ
แม่มาเที่ยวนี้นะครับโอ้โห
โตแล้ว เป็นแสน
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่สอนครับ
ชื่อแม่สอนนะครับอ่างลึก
อ่างลึก
อ่างลึกนะครับ
สูง 138บวกลบ
138บวกลบเช่นกันนะครับแม่นี้ อยู่ในท้องมีไหม
ก้าวเจริญครับ
ก้าวเจริญเนาะ ขอดูใบหน่อย
ได้
โอ้โหวงเขานี่นะครับ นี่ ที่เราเอาอันนี้ใส่ในนี้ไว้เนี่ยใส่ไว้เพื่ออะไรครับใส่ ที่ว่าใส่เขาไว้นี่
อ๋อเขามันแหลมครับ
เขาแหลม
เขามันแหลมเวลา
โอ้เวลานั้น
ลูกเมียอยู่ใกล้ๆเขากลัว
อ๋อ บางทีตัวนั้นตัวนี้เดินมาเขาก็จะแกว่งเขาก็อาจจะเป็นแผลเนาะ
ครับ ครับถ้าผมอยู่ก็ไม่เป็นไร
นี่นะครับ
ถ้า
แม่สอนนะครับแม่สอน วันที่ผสมนะครับ24เดือนพฤศจิกา64นะครับ มาถึงวันนี้ก็อีกไม่กี่วันนะครับ จะครบ24มีนาก็ประมาณเต็ม4เดือนเนาะ
ครับ
วันนี้วันที่21มีนานะครับ อีก3วันครับเต็ม4เดือนเป๊ะเลยนะครับอยู่ในท้องก็คือก้าวเจริญนะครับ
ก้าวเจริญครับตรวจท้องแล้ว
คือ ก้าวเจริญตรวจแล้วท้องแล้ว 100% นะครับ
100% ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องนี่ชัดเจนนะครับสีชมพู มีจุดรอบคาง7จุดนะครับ แข้งขาดีครับเล็บสวย ส่วนสูง138บวกลบนะครับ
ครับบวกลบครับ มีลูกติดลูกชาย
มีลูกติดตัวไหนครับ
นี่เลยครับลูกชายครับ ลูกแก้วฟ้าครับ
ตัวนี้คือลูกแก้วฟ้า
ครับ
มาเกิดที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผมมีใบมีหลอดเกิดที่นี่ผสมที่นี่
มีหลอด อ๋อ มาเอาหลอดมาดูเอาใบมาดูสิครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกของแก้วฟ้านะครับ
ลูกแก้วฟ้าครับ
เป็นลูกของแก้วฟ้า
หมอผสมคนเดียวกัน
มีหลอดนะครับมีหลอดมีใบวัน เดี๋ยวนะ วันที่ผสมนะครับวันนี้วันที่9ธันวาใช่ไหมครับ
ครับ ธันวาเท่าไหร่ 6 4 6 3
9ธันวา63 นะครับ ก็คือที่ให้ดูเนี่ยก็คือเกิดมาแล้วครับก็คือตัวนี้9ธันวา 63เกิดมาแล้วนี่คือตัวนี้นะครับเป็นลูกแก้วฟ้า
ตัวที่เกิดมาแล้ว
เป็นเพศผู้นะครับ นี่ เปิดนะครับแม่สอนพร้อมลูกเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
160,000ครับ
160,000นะครับ อยู่ในท้องก้าวเจริญเนาะ
ในทองเก้าเจริญครับ
นายท้องก้าวเจริญแล้วก็ลูกแก้วฟ้าเกิดมาแล้วครับคือตัวนี้กี่เดือนนะกี่เดือน
เกิดมาแล้ว น่าจะได้ ถึงกับ
เลย9ธันวา63
5 เดือนแล้วมั้ง
9ธันวา63 6
เพราะลูกในท้องก็จะ4
ถ้า
เดือนแล้วอ่ะ
ธันวา63ธันวา64 มัน
63 นี่ผสม
ผสม
ไม่ใช่ตัวนั้นตอนที่ออกมาแล้วมันน่าจะได้
ถ้า9ธันวา64เนี่ยมันก็ปิดขวบหนึ่งแล้ววะ
ครับ มันน่าจะได้5
ขวบหนึ่ง
เดือน
แล้วก็เกิดมาเลยนะ
เพราะมัน ได้เดือนกว่าๆมันก็เป็นสัตว์แล้วอ่ะ
เขาเกิดเดือนอะไรนะ
ดู ไม่ได้ดู
เดือน น่าจะเกิดเดือนพฤศจิก
พฤศจิกา
าธันวามกรากุมภา มีนาประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละ
ประมาณ5 เดือนกว่าๆ
ครับ นี่
เพราะว่า มันได้เดือนกว่าๆมันก็เป็นสัตว์แล้วแม่มันอ่ะ
แม่นี่อ่างดีครับแม่นี่
เป็นสัตว์แล้วทับหลอดเดียวติดเลย
ครับ
ผสมหลอดเดียวติดเลย
นี่ ลูกแก้วฟ้านะครับ เป็นเพศผู้นะครับอายุประมาณ
มดลูกดี
4-5 เดือน
มดลูกดี
มันลูกดีมีตำหนิอะไรไหมหางดอกไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีหางดอกนะ แสนเท่าไหร่นะ
160,000ครับ
160,000นะครับ
มีตำหนิก็คือว่าตอนนี้ขาดน้ำเลี้ยง
ขาน้ำเลี้ยง <laughs> นี่ครับแข้งขาดี
หญ้าไม่ค่อยดี
ตอนนี้แห้งแล้งนะครับหญ้าก็เริ่มลดลง ฝนก็ไม่ค่อยตกเนาะ
ครับ
ควายก็ต้องกินฟางสลับหญ้าไปแหละครับตอนนี้ รังนมดีครับลูกกินนมอยู่ไหมเนี่ยกินเนาะ
กินนมอยู่ครับ
กินอยู่ รังนมดีนะครับมีนมสีเต้า ท้ายกว้างดีครับ ลูกหลอดทำไมครับนี่ก็ลูกหลอดนะครับมีหลอดมีใบอยู่ในท้องก็มีหลอดมีใบนะครับจะครบ4
ลูกหลอด สองหลอดเลย
เดือนอีก3 วันนะครับ วันที่ถ่ายคลิปนั่นก็คือวันที่21
ท้อง
มีนา ในท้องครบ4 เดือนก็วันที่24 มีนานะครับ 160,000
ครับ
ต่อรองได้นะครับ
ครับ มีรถส่งต่างจังหวัดครับ
มีรถส่งต่างจังหวัดด้วยนะครับ มาอยู่นี่กี่ปีแล้วครับแม่เนี้ย
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วเกิดที่นี่กี่ตัวลูก
2 ตัว
2 ตัวเนาะ
ครับ2 ตัว 3 ตัวตัวหนึ่งมันติดท้องมา
อ๋อ
อยู่ที่นี่3 ปีจะเข้าปีที่4แล้วเนี่ย3 ตัว3 ตัว
ส่วนสูง138นะครับบวกลบนะครับ
ครับ
ช่องเขานี่สวยมากเลย <laughs> สาเหตุที่ใส่ไว้นะครับก็คือว่าเขาแหลมกลัวว่าจะไป ขวิดตัวอื่นนะครับเป็นแผล เขานี่เป็นวงเลยนะวงรูปหัวใจเลย ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับแม่เนี้ย ประมาณ
น่าจะไม่ต่ำกว่า5 ตัว
5เนาะ
ครับ
ท่านไหนที่อยากจะได้ไปเป็นแม่ แม่หลักนะครับแม่นี้ก็เหมาะมากเลยเพราะว่าเชื่อง แล้วก็ให้ลูก ออกมาดีนะครับ
ให้ลูกทุกปี
ให้ลูกทุกปีปีละลูก ก็คือ
ผสมนี่
ลูกออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมหรือ
ครับได้เดือนหนึ่งก็เป็นสัตว์ละ
เป็นสัตว์แล้วนี่ก็คือปีละลูกนะครับ ควายถ้าลูกห่างมากก็ มันก็ยังไงอะ ปีละลูกกำลังดี บางตัวนี่ลูกออกเกิดมา4-5 เดือน6 เดือนก็ยังไม่ขึ้นสัตว์ก็มี คือถือว่าลูกห่าง
อยู่ในฝูงนี่ก็มี5 เดือนแล้วเพิ่งเป็นสัตว์ก็มี
<laughs>
นั้นห่างจัด
ครับ ถ้าปีละลูกนี่กำลังดีครับเพราะว่า จะห่างหรือจะถี่แล้วก็ใช้เวลาเลี้ยงเท่าๆกันนะครับ
ครับ
เลือกควายที่ให้ปีละลูกดีกว่า ตอนนี้นะครับพ่อ ขอให้เป็นพ่อ ใหญ่ๆหน่อยนะครับควายฉัดนี้นะครับ ส่งลูกอยู่แล้วนะครับ37 38ขึ้นไปเนี่ย ส่วนสูงระดับนี้เนี่ย เราผสมเทียมเนี่ยยังไงลูกเกิดมาก็ส่งใหญ่นะครับใหญ่ได้
ครับ
สนใจก็โทรมาต่อรองราคานะครับ
ครับ
<coughs> ไปเราไปเดินดู
เบอร์ไหมเบอร์
เบอร์โทรศัพท์ครับลืมครับ
0640063653ครับ
ครับคุณจิตนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะพาเดินชม ควายอยู่ในคอกนี้นะครับว่า มี กี่แม่ <laughs> นี่ก็ปลูกหญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรเนี่ยครับ
ลูซี่ครับ
หญ้าลูซี่เนาะ
ครับ
ปลูกไว้กี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณ5 ไร่ครับ
นู่นนะครับทางโน้นก็มี
ฝากฝั่งนู้น
นี่แม่อะไรครับเนี่ยชื่อแม่อะไรเนี่ย
แม่พลอย
อ๋อ มาอยู่นี่นานยัง
นานแล้วครับ
ผมเคย
เคยถ่ายไปแล้วเคยถ่ายแต่ไม่เคยลงละบ่อยราคา
ถ่ายไหม อ๋อเคยถ่ายไปแล้ว เนี่ย
ครับ
นะครับนี่คือแม่พลอยให้ลูกไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
แม่พลอยให้ลูกตัวแรกครับ
ตัวแรกเนาะเป็นเพศ
ตัวเมียครับ
เมียนะครับแม่พลอยให้ลูกเป็นเพศเมียโอ้ลูกอันดี
ลูกตัวเมีย ลูกจะเท่าแม่แล้วครับ
อยู่ในท้องแม่มีไหม
มีครับ อยู่ในท้องแม่เป็นลูกของทองคอโตครับ
ทองคอโตหรือทองตีนโต
ทองคอโตครับ
อ๋อ
ทองคอโตของพี่พล
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อมีทองคอโตด้วยนะ
ใช่
<laughs>
มีทองคอโตมีทองตีนโต
อ๋อครับครับ
อยู่ในท้องเป็นลูกของทองคอโตของพี่พล
ใหญ่ไหมทองคอโต
ใหญ่ครับใหญ่มาก
สูงประมาณเท่าไหร่
160 กว่า
คอเขาอย่างใหญ่เลยใช่ไหม
ใหญ่ครับโอ้โหใหญ่มาก
เหรอเขารับทับไอ้
2,000
ทองพันใช่ไหม
ครับทับจริง
ตัวไหนสูงกว่ากันของลุงพลกับของอบต.ฤทธิ์
ของอบต.ฤทธิ์ครับ
เหรอ
ครับ
สูงกว่าใช่ไหม
ครับของอบต.ฤทธิ์สูงกว่า
นี่ก็คือแม่พลอยนะครับอยู่ในท้องกี่เดือนนะ
ครับ อ๋อ น่าจะ 3-4 เดือนละ
3-4 เดือนแล้ว
ไม่4 เดือนก็5 เดือนแล้วล่ะ
ส่วนสูงนี่น่าจะเท่าไหร่เนี่ย
130 กว่าไม่มากตัวเนี้ย
น่า 35ได้เนาะ
ครับครับประมาณนั้นนะครับ
35 ได้นะครับ ลูกเพศเมียอ่ะไปที่แม่นี้แม่นี้ชื่อแม่อะไรนะ
แม่นี้แม่ตาลครับ
แม่ตาล แม่ตาลโอ้รังนมดีครับรังนมใหญ่ดี
ครับลูกตัวผู้
เป็นลูกเพศพูดนะอยู่ในท้องมีไหมเนี่ย
อยู่ในท้องผสม ผสมนินมังกรไว้ครับ
นินมังกรนะ
ได้2 รอบแล้วครับ
ได้สองรอบแล้ว
แม่ที่ลงไปเมื่อกี้ถ่ายวันที่5แม่นี้ถ่ายวันที่7เอ้ยไม่ใช่
ผสม
ผสมวันที่ 7ห่างกัน2
อ๋อ
วัน
ลูกเป็นเพศผู้นะครับอยู่ในท้องผสมไปผ่านไปสองรอบแล้วคงติดครับคงติด
ครับ ผสมนินมังกร
แข้งขาสวยดีนะครับ
วงเขาสวย
ทรงเขานี่สวยครับทรงเนี้ย ช่องเขาสวยดี ชื่อแม่อะไรนะ
แม่ตาลครับ
แม่ตาลนะครับ นี่
เผื่อ FC ชอบ
ถ้าท่านไหนชอบก็ทักมาครับ
ครับ
คุยกันได้เนาะ
ครับ
<laughs> แต่วันนี้ก็ยังไม่บอกราคานะครับ
ยังไม่บอกราคาแต่ถ้าโดนใจก็ไม่แน่ครับ
ไม่แน่ก็คุยกันโทรมาคุยครับว่าถ้าชอบไหมแม่ตาลนี่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับอยู่ในท้อง อะไรนะ
ลูกนินมังกรครับ
ลูกนินมังกรนะครับมีหลอดมีใบ
ได้2 รอบมีหลอดมีใบ
นี่ครับช่องเขาแบบนี้ชอบไหม ก็ผมว่าสวยนะช่องเขาแบบเนี้ย
สวยเชื่อง เลี้ยงง่าย
มาอยู่นานยังครับตัวนี้
ได้เกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้ว ตัวนี้ดำเมี่ยมเลยนะครับ
ครับ
ตัวสีดำ
ไอ้ตาล
มาลูกมา
<coughs> เล่นกล้องเล่นกล้อง ตาล
ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่
138ครับ
138นะ
ครับ
ฉัดเดียวกับแม่
ครับฉัดเดียวกันเลย138ไม่ขาด
สอน
บวกลบ
สนใจโทรมาคุยได้นะครับแม่นี้ ราคาก็ คงจะพอไปพอมาเนี่ยนะ
ครับครับ
ไม่ถึงกับ
ไม่แรงไม่แรง
ไม่แรงนะครับ แต่เจ้าของบอกว่ารักอยู่ยังรักอยู่
ครับ
เนี่ย <laughs> ยังอยากเลี้ยงต่ออยู่
เมียยังเสียดาย
ก็เลยยังไม่บอกไว้นะครับ แต่ผมว่าสวยนะเนื้อนี่เนื้อหนังดู เกลี้ยงเอี่ยมดีครับ แม่พลอยก็สวยนะครับท้ายดีก็ดีคนหางใหญ่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวให้ดู
เอามีอีกใช่ไหม
นี่
ไป
นู่นนู่น
อ๋อทางนู้นก็มีอีก
มีครับนู่น
โอ้ยไปอยู่ยายกันไปคนละล่มละล่มเลยนะครับ นู่นแม่หนึ่งอยู่ล่มนู่นแม่หนึ่งอยู่ล่มนู่น <laughs> เอ้า
แม่ลูกเผือกอยู่นู่นลูกแก้วฟ้า เอาแม่นี้
แม่นี้
เนี่ยลูกตัวเมีย
โอ้แม่นี้ลูกตัวนี้เป็นพ่อไหน
เป็นพ่อเดียวกับตัวเมื่อกี้เลยครับเนี่ยตัวลูกตัวเมียน่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เป็นลูกไอ้ทอง ของพ่อคุมฝูงเพื่อนกันเนี่ยครับอย่าแก้กันเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เอามาทับ
ดูแข้งขายาวๆอยู่แล้วแม่นี้ทับยัง
แม่นี้ทับแล้ว น่า ได้2 เดือน ทองตีนโตครับมีใบมีหลอด
ท้อง ไอผสมทองในตัวเข้าไปแล้ว
ครับผม
2 เดือนแล้ว
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ทองตีนโต
ชื่อแม่
ใบเตยครับ
ใบเตยนะครับ
แม่ใบเตยเป็นลูกของแม่ใบหยกที่ออกลูกเผือกเป็นแก้วฟ้าครับ
เราไปดู
แก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้านะครับออกมาเป็นเผือกเลย ตอนนี้ตั้งชื่อว่า
ขุนแผน
เจ้าขุนแผนนะครับ
แผนเอ้ย ลุกเร็ว
นี่ ชื่อแม่อะไรนะครับ
แม่ใบหยกครับ
แม่ใบหยกนะครับตัวนี้
140
สูง140
บวกลบ
บวกลบนะครับ
ครับผม
ตัวนี้คือลูกชาย
แก้วฟ้า
ของเจ้าฟ้านะครับมีหลอดมีใบครบ
ครับน่าจะได้2 เดือน
ชื่อขุนแผน2 เดือนใช่ไหม
เดือนกว่าๆ2 เดือนได้แล้วละ
โอ้โหดูที่นะ
น่าจะได้2 เดือนแล้วล่ะ
ขาวจังเลย
แม่เขาตอนนี้ทับ แก้วฟ้าแล้ว
ตอนนี้นะ
ครับ
ทับอีกแล้วนะเจ้าฟ้าเนี่ย
ทับแล้วครับ ผสมแล้วแก้วฟ้าหมอคนเดิม
เดาได้กี่เดือนแล้ว
ผสมรอบแรกไม่ติดครับ
อ๋อ
ผสมรอบสองเพิ่งเมื่อ 2-3 วันเนี่ย
อ๋อ
ก็คือแม่มันหางดอก ควายตัวเนี้ยแม่หางดอก
อ๋ออ๋อเราก็ต้องใส่เผือก
เราเอาแก้วฟ้าใส่เลย
แล้วท่านผู้ชมจะไม่บอกว่าควายเผือกหางดอกหรือ
<laughs>
<laughs> จะว่านะครับถ้าควายเผือกหางดอก
เราแก้ปัญหาแม่หางดอกเอาควายเผือกใส่ แล้วออกมาเป็นแก้วฟ้าอย่างสวยเลย
ครับรอบสองเพิ่งทับไปรอบแรกไม่ติดเนาะ
ครับ
ขึ้นสัตว์อีกก็ทับไปอีกได้2 วันแล้ว
ทับอีก ได้สองทับสองหลอดละ
2 หลอดแล้ว เราไปดูแม่โน้นกัน
รอบนี้
แม่สุดท้ายนะครับ
น่าจะติดหมอบอก ไม่มีปัญหาติดแน่นอน รอบนี้
โอ้แม่นี้
พันเขา
ไอ เห็นสะพายแปลกๆนะครับ เป็นยังไงครับ
อ๋อจมูกเขาฉีกครับ
ไง
จมูกเขาฉีกผมมันเป็นควายเหล่าเก่าเขาแล้วเขาไม่เคยตัดสะพายออกเลย
อ๋อ
มันจนกินจมูกไปข้างนึงอ่ะ พอผมซื้อมาผมก็ตัดทิ้งเลย ตัดจมูก
ชื่อแม่อะไรเนี่ย
อ๋อแม่เงินครับ
แม่เงิน เชือกที่พันแดงๆก็คือมันเขาพันเขาเองนะครับเดินไปเดินมาก็เลยพันเอง
ครับ
สะพายเขาใส่ไม่ได้ใส่ในรูจมูกอย่างนี้ใส่เหมือนม้าเลยเนาะ
ครับไม่ใส่รูจมูก
เขานี่โอ้โหเขาออกมาตักๆกว้างดีครับเขาทรงเขาเปิดกว้าง
ไปแล้ว
ชื่อแม่อะไรนะครับ
แม่เงินครับ
แม่เงินนะครับส่วนสูงเท่าไหร่แม่นี้
140 139เนี่ยครับ
139รับประกัน139นะครับ
ครับ
โอ้แล้วลูกไม่มีเลยเนี่ย
ลูกขายไปแล้วครับ
ในท้องล่ะ
ลูกแบ่งไปแล้วด้วยท้องตอนนี้ผสม ท้องของลูกเจ้าบิ๊ก
เนี่ยนะบิ๊กอุทัยนะ
อ๋อลูกของเจ้าเงินครับ
เงินอุทัย
ครับเป็น
อ๋อลูกของ
ลูกชาย
ลูกชายมาทับก็เป็นหลานที่ในท้องเนี่ย
ครับ ครับเป็นผสมจริงครับน่าจะได้
กี่เดือน
4-5 เดือนแล้วครับ
อ๋อหลานเงินนะครับอยู่ในท้องเนี่ย
ครับผสมหมอตรวจแล้ว
ผ่านเนาะ
ครับ ผสมจริง
เขายาวๆ
ซื้อมาแล้วผสมจริงติดมาด้วย
เขายาวๆอย่างเงี้ยมันแรงเขาหรือว่ามันอายุเยอะแล้วเนี่ย คิดว่า
มันควายเหล่าเขาด้วยแล้วก็อายุก็มีส่วนครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ลองนับเดาๆดูนะ1 2 3 4 5 5ตัวผ่านไปนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะ
ครับ
ลูกนะ
ครับ
5ตัวผ่านไป
ครับ
แต่ควายยังไม่โทรมนะครับควายยังเนื้อหนังนี่เป๊ะเลย
แต่ ตอนเอามาผม มาอยู่กับผมพอดีขึ้น
เนี่ย
ครับ
โอ้โหช่องเขาเนี่ย
ตอนนี้ท้องของลูกเจ้าเงิน ผสมจริง
ก็คุยเรื่องราคาได้ถ้ามีคนมาดู
มีคน มาชอบหลายคนแล้วแต่ยังไม่เปิดให้ตัวเนี้ย
เหรอ อ๋อ
แฟนบอกเสียดาย
<laughs> เสียดาย
อยากเลี้ยงไว้มันเลี้ยงง่ายมันเชื่อง
นะครับ แม่บ้านรักนะครับตัวนี้
แม่บ้านชอบ
เพราะว่า
แต่ถ้าเดินราคาโดนก็
ก็ไม่แน่ <laughs>
ไม่แน่ครับ โทรมาคุยกัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับขอบคุณที่ชมคลิปมาตลอดนะครับสนใจก็มาดูที่คอกได้นะครับคุณกิตนะครับอยู่ที่หม
หมู่ 7
ู่ 7นะครับบ้าน
หนองกระทุ่มบ้านหนองแห้ว
หนองแห้วนะครับตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ครับ
ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นควาย